ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมซื้อเสื้อกับกางเกงของผมด้วย ตอนนี้มีวางขายเพิ่มเติมออกมา 2 ชิ้นแล้ว ราคาเพียงแค่ 5 Robux ถึง 15 Robux เองนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อกดได้ที่ link ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆด้วยล่ะ
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ Alternative Zero หรือว่า Zero ใน Map Rider World นะครับ ก็วิธีการรับนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนจะต้องมีของ 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีก็คือตัว ชุดทดลองนะครับ หรือว่าหลอดแก้วนะครับ 1 อันนะ แล้วก็เสื้อโค้ทหรือเสื้อแลบ นะครับ อีก 1 อันนะ แล้วก็เข็มขัดเปล่า 1 อันนะครับ ซึ่งผมจะพาไปดูวิธีการรับตัวหลอดทดลองก่อนนะครับ วิธีการรับก็คือทุกคนนั้นจะต้องมีล้อ 2 อันนะครับ ซึ่งล้อเนี่ยจะได้จากการ ทำภารกิจของบัสนะครับ ของ bus driver นะ ก็คือทุกคนจะต้องมีตัวน้ำผึ้ง 2 อัน แล้วก็กระดาษ หนังสือพิมพ์อีก 4 อันนะครับ เมื่อทุกคนมีครบ 2 อย่างนี้ให้ทุกคนไปคุยกับ คนที่เป็นคนขับรถบัสนะครับ ก็ตามผมมาได้เลย เมื่อทุกคนคุยกับคนขับรถบัสแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะได้ตัวล้อมาครับ ซึ่งล้อจะต้องใช้ 2 อันนะในการทำการไปแลกหลอดทดลองกับนักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ตรงนี้นะจะมีคนขับรถบัสอยู่นะครับ ให้คุยกับเขาได้เลย โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมได้มาแล้วแหละนะ ก็เมื่อทุกคนได้ล้อทั้งหมด 2 อันแล้วให้ทุกคนตามผมมาตรงจุดที่มีบอสของกระเบนนะครับ หรือว่าไลอานะ ก็ตามผมมาได้เลย โอเคนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนขึ้นไปตรงด้านบนที่อยู่ทางด้านขวานะครับ โอเคนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเดินตรงที่ก้อนหินนะครับ ตรงนี้นะ ก็ทุกคนจะเจอนักวิทยาศาสตร์อยู่ให้คุยกับเขาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เมื่อคุยแล้วเนี่ยทุกคนก็จะได้ตัวหลอดทดลองมานะครับ ก็ได้มาแล้วนะสำหรับชิ้นแรกนะครับ ต่อมาอีก 2 ชิ้นนะครับ ที่เป็นเข็มขัดเปล่าเนาะ แล้วก็ตัวที่เป็นเสื้อแลบนะครับ จะได้จากการลง dungeon นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า dungeon มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็มันไม่เรียกว่า dungeon หรอก มันเรียกว่า trial นะครับ ก็ trial ตอนนี้จะมีอยู่2 trial นะครับ เป็นของบอสโอดิน แล้วก็ตัวโอจา unit นะครับ ก็ให้ทุกคนตามผมมาได้เลย ตัวโอจา unit เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนะครับ เมื่อผมมีวัตถุดิบครบนะครับ ก็ dungeon จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนกดคุยกับโอดินที่เป็นเงาตรงนี้ได้เลย เมื่อทุกคนกดคุยนะครับ ทุกคนจะถูกวาร์ปมาตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะ หาเซิร์ฟที่มีคนเล่นเยอะๆนะครับ ถึงจะได้ช่วยตีเพื่อเอาของนะ ก็เมื่อทุกคนมีของครบ 3 อย่างแล้วเนี่ยให้ทุกคนตามผมไปยังบ้านสีเหลืองออกส้มๆนะครับ ที่อยู่ใกล้กับจุดที่มีบอสปูนะครับ หรือว่าบอสแครปหรือว่าซิสเซอร์นั่นแหละนะครับ ก็ให้ตามผมมาเลย เมื่อมาถึงให้ทุกคนมาทางด้านขวานะครับ จะมีบ้านเหลืองๆออกส้มๆที่ผมบอกไว้อยู่นะครับ ก็ให้เข้าไปในบ้านหลังนั้นเลย เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราจะเจอนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดคุยกับเขาได้เลย โอเคนะครับ เมื่อเรากดคุยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตัว Mask Rider Zero หรือว่า Alternative Zero มานะครับ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อกลุ่ม Discord กดตามแฟนเพจแล้วก็ซื้อเกงด้วยสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ